สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างของปากกาต่างๆนะคะนำมาฝากกันเช่นเคยนะคะก็จะมีทั้งตัวรุ่น VIP ของ Parker นะคะ Parker IM Parker Jotter Artifact นะคะ Pentel มีค่อนข้างหลากหลายนะคะเดี๋ยวเราลองมาชมกันนะคะว่ามีตัวอย่างอะไรให้ชมกันบ้างสำหรับในคลิปนี้นะคะสำหรับตัวแรกตรงนี้นะคะตัวนี้เป็น Parker VIP นะคะเป็นตระกูลของโมเดล Sonnet นะคะสำหรับ ตัวนี้เป็น Sonnet 17 Matte Black GT Slim นะคะไซส์ก็จะเป็นตัวด้ามไซส์ Slim ทรงผอมเล็กน้อยนะคะสำหรับตัวนี้โมเดล Sonnet 17 นะคะทำออกมาทั้งในส่วนของรุ่นไซส์มาตรฐานแล้วก็ไซส์ slim นะคะก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้ปากกาไซส์มาตรฐานก็คืออาจจะเป็นตัวด้ามใหญ่นิดนึงนะคะเราก็ไซส์ slim ก็จะจับพอดีมือนะคะสำหรับปากกาที่คนชอบทรงผอมๆนะคะก็สามารถจะเลือกได้ส่วนสีของตัวด้ามเนี่ยก็มีให้เลือกเกือบทุกเฉดนะคะตัวนี้เป็นตัวสีดำด้าน matte black นะคะตัดกับอะไรสีทองก็ค่อนข้างที่จะขึ้นแล้วก็ดูหรูหราใส่ชื่อลงมาก็จะเป็นตัวโลโก้ตัวหนังสือสีทองนะคะตัวนี้จะเป็นชื่อแบรนด์ Parker Made in France นะคะก็จะมีเขียนตรงนี้เล็กน้อยเป็นสัญลักษณ์ของเขา นี่ก็เวลาใช้งานเป็น ballpoint pen นะคะก็เป็นตัวหมุนแบบนี้ ถัดมาก็จะเป็น Parker เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้เป็น Parker Collection IM นะคะก็เป็นตัวด้ามกดลูกลื่นสำหรับตัวนี้เป็นตัว Rack Back ดำเงานะคะอะไหล่สีทองก็สามารถทำชื่อได้สีประมาณนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัว Parker Jotter นะคะสำหรับไซส์นี้จะเป็นไซส์ทรงใหญ่เขาเรียกว่า Parker Jotter XL นะคะรุ่นนี้ทำชื่อออกมาค่อนข้างสวยนะคะตัวนี้นะคะเป็นเอาไปทำเป็นของขวัญให้เจ้านายนะคะก็จะมีทั้งโลโก้บริษัทนะคะแล้วก็ตามด้วย Birthday วันสำคัญนะคะให้กับ หัวหน้างานได้เช่นเดียวกันตัวนี้ Jotter XL สี Matte Black นะคะตัวนี้จะเป็นตัวไซส์ Parker Jotter ไซส์ มาตรฐานนะคะก็จะขนาดไซส์ประมาณนี้สำหรับ XL จะใหญ่กว่าเล็กน้อยนะคะตัวนี้เป็น Parker Jotter Stainless นะคะ ก็คือเป็นด้ามสแตนเลสทางด้ามแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เป็นอะไหล่สีทองนะคะตัวนี้มีทั้งอะไหล่สีทองแล้วก็อะไหล่สีเงินสำหรับ body ตัวนี้เป็น Jotter อะไหล่สีทองนะคะ แล้วก็ตามกันมานะคะอย่างที่เราเห็นด้านหลังตรงนี้นะคะเป็น Parker Jotter เช่นเดียวกันนะคะสีจะมีอยู่หลากหลายสีในคลิปวันนี้นะคะ Jotter ตัวนี้เขาเรียกว่า Jotter Standard ก็จะแตกต่างกับ Jotter Stainless นะคะจุดที่แตกต่างกันคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราลองดูเห็นไหมคะก็คือตัวด้าม สแตนเลสนะคะ ราคานะคะ ค่าตัวของเขาจะสูงกว่า จะเป็นเงินทั้งด้ามแบบนี้นะคะ Jotter Standard นะคะสำหรับตรงพัสดุตรงนี้นะคะ จะเป็นพลาสติก ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะคะ นี้ในคลิปนี้ก็จะมีตัวนี้นะคะลูกค้าองค์กรนะคะ สั่งทำเป็นโลโก้ค่อนข้างจำนวนเยอะนะคะ ก็เป็นตัวสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็มีทั้งตัวอย่างสีขาวแล้วก็ตัวอย่างสีดำ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เขามีที่เป็นตัว Rollerball ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ลักษณะของ โทนสีนะคะ เป็นสีเดียวกันเป็นเงิน two-tone ดำนะคะ แล้วก็มีชื่อแบรนด์เป็น Parker Made in France นะคะ ตัวลูกลื่นก็เป็นตัวด้ามกด สำหรับตัว Rollerball นะคะ ก็จะเป็นตัวเปิดบอกแบบนี้ ใช้งานวัตถุประสงค์แตกต่างกันนะคะ เป็นตัว Parker Jotter Standard เช่นเดียวกัน ก็สามารถเลเซอร์ชื่อได้แบบนี้นะคะ สำหรับตัว Jotter Rollerball นะคะ ในคลิปนี้ก็มีให้ดู 2 สี ตัวนี้เป็นเฉดสีพิงค์นะคะ ด้ามสีชมพูกับด้ามสีดำนะคะ ก็แล้วแต่เลยว่าใครชอบโทนสีไหนนะคะ มีสีให้เลือกค่อนข้างเยอะมากๆนะคะสำหรับ Jotter Standard ตัวนี้ก็เป็น Jotter Stainless นะคะ ถัดมานะคะก็เป็น Parker อีกรุ่นหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่นที่ราคาเริ่มต้นนะคะ ไม่สูงจนเกินไปนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่น Jotter Vector Standard นะคะสำหรับโมเดล Vector นะคะ Standard ก็เหมือนกันก็คือมันจะมีวัสดุที่เป็นชิ้นส่วนของพลาสติกด้วยนะคะ รุ่น Vector เนี่ยแหนบของ Parker จะแตกต่างกับรุ่นอื่นๆนะคะ อย่างรุ่น Jotter ก็จะเป็นแหนบแบบนี้ รุ่น IM รุ่น Sonnet จะเป็นแหนบทรงนี้หมดนะคะสำหรับ Vector ยังเป็นแหนบทรงแบบสมัย รุ่นแรกเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แต่สัญลักษณ์ของเขาก็คือคันธนูตรงนี้ ก็จะมีเขียนชื่อแบรนด์ Parker นะคะ สำหรับตัวนี้ Vector Standard สี blue นะคะ ตามมานะคะเป็นแบรนด์ Artifact กันบ้างนะคะสำหรับ Artifact รุ่นนี้นะคะเป็น Matrica นะคะ สี Rack Black อะไหล่ rose gold นะคะ ก็เป็นดำเงาอะไหล่ rose gold สำหรับตัวด้ามนี้นะคะ ก็สวยงามเป็นด้ามสีดำตัดด้วยแหนบสี rose gold Parker โอเค นะคะสำหรับตัวนี้ Artifact นะคะ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัว Artifact ที่เป็นรุ่น Iris นะคะสำหรับโมเดล Iris เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 5 สีนะคะ ก็จะมีเงินแดงดำน้ำเงิน แล้วก็สีเงินนะคะ ตัวอย่างตามนี้เลย ตัวนี้เป็น body สีเงินนะคะ สำหรับอีกแบรนด์หนึ่งก็จะเป็นแบรนด์ Pentel นะคะสำหรับ Pentel เนี่ยน้ำหมึกส่วนใหญ่จะเป็นหมึกเจลนะคะก็ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะมากๆนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูวันนี้มีนำมาฝาก3รุ่นนะคะรุ่นนี้เป็นตัวEnergel Slim นะคะ Metal Slim รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดียอดฮิตนะคะเวลาทำชื่อออกมาค่อนข้างได้ชื่อที่ออกมาสวยแล้วก็ดูสีตัวนี้นะคะถ้าเกิดอารมณ์แล้วประมาณสีคล้ายๆสีแบบ รมดำนะคะก็จะเงินก็ไม่ได้เงินแบบคือปกติเงินจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเงินแบบออกโทนดำซึ่งไม่ได้ดำสนิทก็ถือว่าเป็นสีทันสมัยนะคะสำหรับ body รุ่นนี้แล้วก็ตัวด้าม slim น้ำหมึกเจลนะคะก็มาพร้อมกับกล่องหนังของ Pentel รุ่นนี้เลยถือว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นทำชื่อออกมาก็ค่อนข้างสวยมากๆนะคะ แล้วก็เวลาที่เราใช้งานเราก็เปิดปอกมาด้านในจะเป็นน้ำหมึกเจล สวยงาม โอเค ถัดมานะคะก็จะเป็นตัว รุ่น Slim นะคะสำหรับตัวนี้เป็นน้ำหมึกเจลเช่นเดียวกันเวลาใช้งานก็เป็นตัวการเปิดปอก นะคะสีตัวนี้จะเป็นตัวเงินทั้งด้ามนะคะไซส์ตัวนี้ก็จะใหญ่กว่าไซส์ Metal ตัว Slim ตัวนั้นนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบปากกาอาจจะดูทัน รุ่นที่เป็นดูทรงผู้ใหญ่เล็กน้อยนะคะก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มีอยู่ด้วยกันหลายสีนะคะ body ตัวนี้เป็นสีเงินล้วนแล้วก็มีสีดำนะคะที่ได้รับความนิยมอีกสีหนึ่งแล้วก็ส่วนในส่วนของ body color สีต่างๆก็จะเป็นพวกชมพูม่วงฟ้าแดงนะคะก็สีงาช้างก็มีเช่นเดียวกันนะคะก็ตัวนี้ Pentel Sterling Energel นะคะเป็นน้ำหมึกเจลสำหรับตัวด้ามนี้อีกด้ามหนึ่งนะคะตัวนี้จะเป็นตัวทรงที่ค่อนข้างใหญ่นะคะเขาเรียกว่า Pentel Twist นะคะสำหรับ Twist เนี่ยจะเป็นการใช้งานตัวด้ามหมุน หมึกเจลเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้มีอยู่ด้วยกันประมาณเกือบ7สี สีที่ถืออยู่เป็นสีขาวนะคะเพราะฉะนั้นบางคนที่อยากได้อารมณ์ของปากกาด้ามสีขาวนะคะก็จะแตกต่างกับสีเงิน คนละแบบกันนะคะสีขาวอาจจะดูวัยรุ่นนิดนึงนะคะแล้วก็ทำชื่อออกมาก็ค่อนข้างสวยมากๆนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้เองนะคะ7สีก็มีทั้งขาวทั้งเงินดำน้ำเงินนะคะก็คือออกสีกรมนะคะรวมไปจนถึง turquoise นะคะสีออกเขียวฟ้าน้ำทะเลแดงทองนะคะก็จะมีให้เลือกค่อนข้างหลายเฉดเลยสามารถใส่ชื่อได้ชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ ทุกตัวนะคะปากกานะคะมาพร้อมกับกล่องแบรนด์ของตัวเองนะคะอย่าง Parker ก็จะเป็นแบรนด์กล่อง Parker Pentel เป็นแบรนด์กล่องหนัง Pentel นะคะแล้วก็ Artifact ก็เป็นกล่องหนังเป็นกล่องของขวัญสไตล์ขาวแดงนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะตัวอย่างก็เรานำมาให้ชมกันประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญให้คนพิเศษอย่า กำลังเลือกอยู่ว่าจะตัดสินใจว่าจะให้อะไรนะคะ ก็ลองเข้ามาชมในช่อง YouTube เราได้นะคะ ก็จะเป็นปากกานะคะที่เราสามารถให้ได้ทุกเทศกาลนะคะแล้วก็สามารถให้กับทุกเพศทุกวัยได้ด้วยนะคะ เป็นของขวัญที่มีคุณค่าและที่สำคัญนะคะ สามารถทำชื่อของคนที่เราให้ได้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปอื่นๆนะคะ สามารถกดดูย้อนหลังกันได้ที่ YouTube ช่อง penbrandname นะคะ แล้วก็มีช่องทางการติดต่อนะคะ หลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok penbrandname IG นะคะ penbrandname แล้วก็ Facebook ปากกาแบรนด์เนมนะคะ ก็สามารถเข้าไปชม รายละเอียดรุ่นใหม่ๆกันได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ